เออแล้วโดนปรับเท่าไหร่อ่ะ
เอาเหรอ 50 ดอลลาร์
50 ดอล
ใช่ จำคุก10 นาที
อ๋อ โดนกี่คนอ่ะ
คนเดียวอ่ะเมื่อกี้มันยิง taser ไงแล้ว
เออกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่
วิ่งวิ่งวิ่งไม่วิ่งต่อไม่ไหว โอเคเดี๋ยวรอดคุกไปเดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวออกคุกเดี๋ยวโทรไป
ได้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  โดนปรับ10 ดอล50 ดอลแล้วก็โดน jail 10 นาที ถือว่าหนักอยู่นะพูดถึงอ่ะ
จริง
10 นาทีไงมันนานไง
เตือนปรับเท่าไหร่นะ
โดน50 ดอล
อุ้ย50 ดอลนี้
เหนื่อยอยู่พูดถึงอ่ะ ช่วงแรกอ่ะทุกคน แล้วไอ้ผมแดงๆไปไหนผมแดงๆอ่ะ ที่มาด้วยกันอ่ะ
แดงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะญาติไอ้บังอ่ะ
ไม่รู้ดิ แยกกันหนีอะดิ
ที่มากับมึงอ่ะ
มันไปไหนไม่รู้
อ้าวเหรอมึงไม่โทรหามันอ่ะ
ไม่มีเบอร์
โอ้เวรกรรมหลงละไอชิบหาย ตายละ ยอดบอกมหาโจรอยู่ไหนครับเดี๋ยวไปเสิร์ฟ โอ้โห จะมีคนเสิร์ฟมหาโจรด้วยเว้ยเฮ้ย ระวังตัวไว้ให้ดี ให้ดีๆเถอะ ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะพวกมึงอะ เอ้ยฮัลโหลได้ยินปะ ไม่น่าได้ยินอะไปโรงพยาบาลก่อนเลยเฮียหูดับ มัน9 คนเลยนะพี่รอมันแยกรอมันหลุดก่อนรอมันหลุดก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9พวกมึงหลุดเดี่ยวเมื่อไหร่พวกมึงโดนกูบอกเลยกูเสิร์ฟให้มึงแน่ กูจะปล้นให้หมดตัวเลยมึงคอยดูนะ ซัมเดย์ไปไหนพี่อ๋อซัมเดย์ปิดปรับปรุงเอาปืนลงครับรู้ป่ะเนี่ยเราอะ ซัมเดย์เขาปิดปรับปรุงเอาปืนลง เรารู้ป่ะเนี่ย รู้ใช่เปล่า รู้นะรู้นะ ใช่ปิด2 วันครับปิด2 วัน <laughs> นอนคุกยาวเลยมึงเอ้ย นางสัน ประเทศอะไรครับพี่ โอ้โหมีแต่คนถาม ผมถามจนขี้เกียจตอบแล้วผมก็ตั้งชื่อ stream อยู่อะ Real Real Role Play กูตอบจนกูขี้เกียจตอบแล้วเมื่อยแล้วเนี่ย ถ้าปืนมาก็น่าสนุกอะซัมเดย์อะผมว่านะ คือมันน่าจะแบบมันอะ น่าจะแบบโหไล่ยิงกันน่าสนุกน่าดูเลยผมคิดแบบโหเฮียน่ามันว่ะ เราไม่ได้ใช้ปืนเหมือนซีซั่น3มานานมากแล้วไงทุกคน บางกูอยากเข้าแก๊งโจรด้วยจังเลยอะโคโดโมะคือใครวะ ใจเย็นในสองใจเย็น เออเก็บกระหล่ำเหรอ <coughs> เดี๋ยวช็อปเปอร์จะเป็นตำนาน โอ้โห ยากอะช็อปเปอร์เป็นเหมือนอนาคินยากว่ะ <laughs> กูว่าน่าจะยากมากอะ เดี๋ยวตอมา เดี๋ยวตอมาบ้างนะ แหมเดี๋ยวรู้เลย